RM BTS กวาดชาร์ต iTunes ทั่วโลกด้วยเพลง Wildflower และ Indigo จองกุ๊ก BTS สุดปังกับชาร์ตเมลอน สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความปังปุริเย่ของหนุ่มวง BTS กันดูบ้างค่ะหนุ่ม RM Leader แห่ง BTS นะคะ ครองชาร์ต iTunes ทั่วโลกด้วยอัลบั้มเดี่ยวชุดใหม่ของเขานะคะ ในวันที่ สอง ธันวาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาเกาหลีใต้ RM ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวของเขาที่รอคอยเป็นอย่างมากค่ะ Indigo และเพลงไตเติล Wildflower ค่ะ ที่ featuring โชยูจิน ทันทีที่ปล่อยนะคะ ทั้ง Indigo และ Wildflower ค่ะ ก็ทะยานขึ้นสู่อันดับต้นๆของ iTunes ในหลายประเทศทั่วโลกค่ะ หลังจากที่ปล่อยนะคะ Indigo ก็เข้าสู่อันดับที่ ห้า บน iTunes ของสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็วค่ะ เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาตามเวลาเกาหลีใต้ค่ะ ของวันที่ สาม ธันวาคม Wildflowers ค่ะ ได้ขึ้นเป็นอันดับที่ หนึ่ง บนชาร์ต iTunes Top Songs อย่างน้อย แปดสิบเจ็ด ภูมิภาคค่ะ รวมถึงสหรัฐอเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี และอีกมากมายในขณะเดียวกันค่ะ Indigo ก็ขึ้นเป็นอันดับที่ หนึ่ง บนชาร์ต iTunes Top Albums ในอย่างน้อย หกสิบเจ็ด ภูมิภาคค่ะ ยังรวมไปถึงเยอรมนี ฝรั่งเศส และอิตาลี นอกจากนี้นะคะ ภายในระยะเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาเกาหลีใต้ของวันที่ สาม ธันวาคมค่ะ เพียง ยี่สิบ ชั่วโมง หลังจากการปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Wildflowers ของ RM ค่ะ ก็มียอดวิวทะลุ แปดจุดสี่ ล้านครั้งแล้วนะคะ บน YouTube ในส่วนของ Dreamers ของจองกุ๊กนะคะ ก็ปังปุริเย่มากๆค่ะ กับชาร์ตเมลอนท็อป หนึ่งร้อย ในแง่ของความก้าวหน้าของเกาหลีใต้ค่ะสำหรับ FIFA World Cup ในวันที่ สาม ธันวาคมนะคะ เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาเกาหลีใต้ค่ะ เพลง Dreamers ของจองกุ๊กก็เข้าสู่ สิบ อันดับแรกของชาร์ตเพลงในประเทศ และเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมค่ะ เวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาเกาหลีใต้ เพลงดังกล่าวนะคะ ได้ขึ้นเป็นอันดับที่ แปด ค่ะ และพอย้อนกลับไปในวันที่ สอง ธันวาคม เมื่อเกาหลีใต้ค่ะ ชนะการแข่งขัน FIFA World Cup กาตาร์ สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายของกลุ่ม H นะคะ กับโปรตุเกสสนามดังกล่าวนะคะ ก็เต็มไปด้วยเพลงไอดอลของ BTS ที่เต็มไปด้วยพลังค่ะ หลังจากนั้นเมื่อผลการแข่งขันอีกคู่นะคะ ของกลุ่ม H กาหน้าพบอุรุกวัยค่ะ ยืนยันว่าเกาหลีใต้ได้ผ่านเข้ารอบสู่อันดับที่ สิบหก ทีมสุดท้ายนะคะ ในสนามค่ะ ก็เต็มไปด้วยเพลง Dreamers ที่ร้องโดยจองกุ๊ก BTS แห่งเกาหลีใต้ ก็ถือว่าเป็นเพลงประกอบอย่างเป็นทางการของ FIFA World Cup กาตาร์ สองพันยี่สิบสอง ก็ทึ่งกับความสำคัญนะคะ กับช่วงเวลาของ Dreamer กับจองกุ๊ก แฟนๆนะคะจึงคิดว่ามีความสำคัญในฐานะตนเองนะคะ กับเพลงประกอบ FIFA World Cup ก็ร้องครั้งแรกนะคะ โดยศิลปินชาวเกาหลีใต้ และการแสดงเปิดงาน World Cup กาตาร์ สองพันยี่สิบสอง ขอแสดงความยินดีกับหนุ่ม RM และจองกุ๊กแห่ง BTS ด้วยนะคะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ